ตำรวจภูธรระยองปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองระยองระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงโดยกำชับ แปด อำเภอให้สอดส่องดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวและกำชับในเรื่องของการเล่นพลุดอกไม้ไฟที่อาจจะก่อให้เกิดอัคคีภัยค่ะ ที่หน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดต่างๆรวมทั้งอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นายและยานพาหนะ สามสิบ คันโดยมีพลตำรวจตรีพงษ์พานวงศ์มณีเทศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองร่วมในพิธี โดยทางนี้เนื่องจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนั้นเป็นวันลอยกระทงค่ะซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมกันมากมายทำให้มีความเสี่ยงด้านปัญหาจราจรอาชญากรรมและอุบัติเหตุจากดอกไม้เพลิงประทัดและโคมลอยรวมถึงอาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามา ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสองจึงสั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดระยองระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ โดยทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เปิดเผยนะคะว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้จังหวัดเน้นมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยแก่ผู้มาเยือนโดยกำชับให้ตำรวจและนายอำเภอในพื้นที่ทั้ง แปด อำเภอเน้นการกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและจัดการสภาพจราจรพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนนอกจากนี้ได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลนักท่องเที่ยวไม่ให้เกิดการกระทำผิดและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้มาเยือนและยังมีมาตรการควบคุมการเล่นพลุดอกไม้ไฟและโคมลอยโดยเฉพาะในเขตนิคมอุตสาหกรรมซึ่งไม่อนุญาตให้มีการเล่นและหากพบการละเล่นดอกไม้เพลิงที่เสี่ยงให้เกิดอัคคีภัยจะให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดำเนินการสอดส่องและตักเตือนประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เทศกาลลอยกระทงในปีนี้นั้นเป็นไปอย่างปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้จังหวัดกำชับไปยังในอำเภอทั้งแปดอำเภอครับหนึ่ง เราไม่อนุญาตในส่วนการเล่นพลุโคมตะไลไฟต่างซึ่งอาจจะก่อเกิดเพลิงไหม้นะครับแล้วก็ในอำเภอกำชับไปยังพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านให้สอดส่องดูแลราษฎรในพื้นที่อย่าปล่อยให้มีการละเล่นซึ่ง ก่อให้เกิดอัคคีภัยการจุดพลุดอกไม้ไฟอันตรายต่างๆถ้าหากมีการแสดงให้มีการกำชับแล้วก็เป็นไปตามหลักกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้องให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนคืออันนี้จะเป็นการใช้ดุลพินิจแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลไปก็ให้ท่านนายอำเภอท่านกำนันแล้วก็นายกเทศมนตรีหรือนายกอบตช่วยกันอำนวยราชการเกี่ยวข้องเจ้าที่ไปสอดส่องและตักเตือนพี่น้องประชาชนในการเล่นนี้ให้ระมัดระวังแล้วก็มีหน่วยรถดับเพลิงสแตนบายไว้ใกล้เคียงกรณีฉุกเฉินสามารถดำเนินการดับไฟได้ทันทีครับ